ปลูกมะนาวแล้วมันไม่ค่อยงามเลย เกิดจากอะไรนางฟ้าคำถามนี้เจอบ่อยมากเลยค่ะ มีปัจจัยหลายอย่างนะคะ ที่จะทำให้ต้นมะนาวเราไม่โตเนาะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ ขุดหลุมลงไปแล้วเนี่ยไม่สามารถปลูกได้เพราะอะไรคือดินนะคะ ชั้นดินเนี่ยจะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้เลย ถ้าเจอสภาพดินแบบนี้นะคะ ถึงเราปลูกลงไปให้ปุ๋ยแค่ไหนนะคะ ต้นไม้ก็จะแค่ไม่ตายแต่ไม่โตนะคะ วิธีแก้ง่าย ๆนะคะสำหรับสภาพดินแบบนี้ ปลูกบนหน้าดินเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็พรวนดินตรงบริเวณที่เราจะปลูกก่อนนะคะ จากนี้เราจะใช้ดินใหม่ทั้งหมดนะคะ ที่เราปรุงไว้เรียบร้อยนะคะ ทั้งรองพื้นแล้วก็ใช้กลบด้านบนด้วย วิธีนี้นะคะ ปลูกคล้ายๆเหมือนกับเราปลูกไม้ในกระถางเลยค่ะทำแบบนี้นะคะ ช่วยแก้ปัญหาดินบริเวณนั้นที่มันไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วก็ปลูกต้นไม้ไม่งามนะคะ ลดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการซื้อวงบ่อด้วยนะคะ ไม่จำเป็นต้องลงวงบ่อเลย ถ้าดินไม่ดีก็ใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะ โดยธรรมชาติของมะนาวนะคะ รากฝอยของเขาจะหาอาหารบนผิวดินนะคะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องขุดหลุมก็ได้ค่ะ ทั้งมะนาวและเลมอนนะคะ บริเวณที่เราปลูกเนี่ยต้องสังเกตว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีแดดส่องถึงไหมนะคะ ถ้าไม่ต้องเปลี่ยนที่เลยค่ะ เพราะถ้าปลูกในที่ร่มนะคะ จะมีแต่ใบไม่มีลูกนะคะ ต้องให้โดนแดดทั้งวันเลยยิ่งดีนะคะ แดดเปรี้ยงเลย ดินชื้นแต่ไม่แฉะเกินไปนะคะ กลบดินปลูกอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญอย่าลืมห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะคะ ต้องดามต้นด้วยนะจ๊ะ เพื่อให้รากมันจะได้ไม่คลอนนะคะ เวลาเรารดน้ำหรือโดนฝนโดนพายุแรงๆอะไรเงี้ยจะช่วยยึดรากได้ดีค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนดูจากในคลิปเลย ต้องหาฟางแห้งใบไม้แห้งอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นเศษใบไม้แห้งเก่าๆก็ได้ มาช่วยคลุมโคลนรักษาความชื้นด้วยนะคะ เสร็จแล้วรดน้ำตามได้เลยจ้า แค่นี้เป็นอันเรียบร้อยนะคะสำหรับพื้นที่ที่ดินไม่อำนวยในการปลูกนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดหัวใจกดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ